ว่าทำดีๆหน่อยเอ็ดเป็ดอยู่
เอาไม่ได้เอ็ดเป็ดแล้วล่ะก็สวยปันนี้แหละ
สวัสดีค่ะ เราเอิญนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันในเมืองเล็กๆที่ไม่ไกลจากปารีสมากนัก ก็ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะไปเจอกับอะไรกันบ้างนะคะ
น่ารักเนาะ อุ้ยแต่กล้องสวยๆดูสิ อันนี้วิดีโอนะเนี่ย แม่ท้องหมดนะ
แม่อ้วนจริงเออรอบเนี้ย
เรานั่งรถไฟมาเราก็เห็นแบบ อุ้ย ตกหลุม เนี่ย วิดีโอเนี่ย สวยเนาะ
เอากล่องน้ำมาเร็วๆ
เอาเร็วๆไปทีทีให้ให้ สวยมาก กระดาษตรงนี้ เอิญ อ่ะเอิญเอิญเอิญไปอยู่ทางนี้ มันก็อยู่ทางนี้กัน ย้ายที่นะฮะ หอมมากเอาไปฝากอาเธอร์กับแม่อาเธอร์ เอาแบบที่แบบไม่รบกวนผึ้งอะนะกินไปเลยน้ำหวานอะเดี๋ยวจะเก็บเอง
ต่อมานะคะแล้วก็มาแวะปิกนิกกันในตัวเมืองของเขากันบ้างนะคะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ดูอบอุ่นมากค่ะ มีทั้งสวน แม่น้ำ นักท่องเที่ยวนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีพวกนกเป็ดน้ำด้วยนะคะ น่ารักมาก นี่ก็จะเป็นพวกแม่ๆนะคะ ที่เขาเตรียมกับข้าวสำหรับปิกนิก ก็มีเยอะมากนะคะ สมกับเป็นคนไทยเลยเรื่องกินเรื่องใหญ่ ส่วนเราที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ ก็กลายเป็นตากล้องจำเป็นให้กับแม่นะคะ นางก็อยากจะได้ภาพสวยๆเก็บไว้อวดเพื่อนๆบ้างนะคะ ในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาที่เราชอบที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือการกินค่ะ เราจะบอกว่าส้มตำของคุณป้าที่ทำมาคือเด็ดมาก ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินส้มตำของใครแบบเด็ดขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนเนี้ยตอนตัดคลิปอยู่อะก็รู้สึกหิวขึ้นมาเลยนะคะ เพราะยังจำรสชาติที่กินได้อยู่เลยนะคะ ปิดท้ายวันด้วยการที่เรามานั่งดื่มกับทุกคนในบาร์เล็กๆในเมืองกันค่ะ อันนี้ก็เป็น vlog แรกของเราเลยนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ติดตามตอนต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวหรือไปซนกันที่ไหนอีก ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ชมหรือคนที่หลงเข้ามาชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย